จากคุณผู้หญิงที่บอกว่ารู้สึกแย่กับตัวเองค่ะ
อือฮึ
เล่ามาอย่างนี้นะคะ คุณหมอสวัสดีค่ะ คุณหมอดิฉันอายุ ยี่สิบสอง ปี มีแฟนมาแล้วสองคน
อืม ครับ
คนแรกเนี่ยเขาเป็นคนที่เขาหลอกลวงดิฉันมาตลอดทั้งร่างกายและจิตใจ
อืม
ครอบครัวดิฉันเองก็ไม่ได้อบอุ่นนะเพราะพ่อไม่มีความยุติธรรม และก็ไม่เห็นผู้หญิงเป็นคน
ครับ
โอ้โห ดูร้ายแรงมากเลยนะคะ
ครับ
พ่อเกลียดดิฉันตั้งแต่วันที่ดิฉันเกิด เพียงเพราะพ่ออยากได้ลูกชาย
อืม
ดิฉันเลยสนิทกับแฟนมากกว่า แล้วแฟนก็ดีกับดิฉัน
ครับ เรียกว่า
แต่อยู่มาวันหนึ่งเขาก็ล่อลวงดิฉันไปขืนใจ
ลำบากแต่เด็กนะครับ
ตอนนั้นดิฉันอายุได้
ครับ
สิบแปด ปี เขาพูดดีหวานล้อมให้ดิฉันตายใจ
อืม ครับ
ว่าจะรับผิดชอบ และแล้วเขาก็ทิ้งดิฉันไป ดิฉันกลายเป็นโรคซึมเศร้าและพยายามฆ่าตัวตายแต่ก็ไม่สำเร็จ
อืม ครับ
จนได้มาเจอแฟนคนที่สอง
อืม
เขาก็ดีกับดิฉันมาก
ครับ
และเสมอต้นเสมอปลาย แต่ดิฉันกลับทำร้ายแฟนคนนี้ทุกอย่าง
ครับ อืม
ดุด่าทำร้ายร่างกายทำให้เสียใจ เรียกว่าเก็บกดมาจากไหนจะมาระบายที่แฟนคนนี้หมดเลยค่ะ
ครับ
แล้วก็บอกเลิกกับเขาทุกวัน จนพักหลังเขาทนไม่ไหวเลิกกับดิฉันไปจริงๆ
อ้าวเลิกจริง ๆ เลย
และเดิมนะคะ
ครับ
และโรคเดิมก็คือโรคซึมเศร้าก็กลับมาหาดิฉันจนต้องมีจิตแพทย์มาดูแลถึงสามคน
ก็คือโรคซึมเศร้าเนี่ยนะครับ อืม ครับ
ดิฉันควบคุมตัวเองไม่ได้เลย ตอนนี้รู้สึกว่าทำร้ายคนดีๆไปหนึ่งคน
ครับผม
ตอนนี้เขารู้สึกแย่กับดิฉันมากเหมือนกันเขาโกรธดิฉัน
อืม ครับ
จะทำยังไงให้เขากลับมารู้สึกเหมือนเดิม แต่เราอาจจะไม่ต้องเป็นแฟนกันเหมือนเดิมก็ได้นะคะ แต่แค่รู้สึกดีๆ แล้วก็เป็นเพื่อนกัน คือแค่ความเป็นเพื่อนก็ยังไม่ไม่เหลือนะคะ
ครับ อืม
คุณหมอ โอ้โห ฟังดูมันซับซ้อนมากเลยนะคะจดหมายฉบับนี้
มันวิปโยค <chuckles> ครับ หมอ หมอมองว่า
จุดเริ่มต้นนั้นผิดตั้งแต่เกิดหรือเปล่าคะคุณหมอ
ตอนนี้ ตอนนี้เนี่ยปัญหาเนี่ยนะครับ อาจจะเห็นในแง่ว่าปัญหาระดับความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล
ค่ะ ค่ะ
นะครับ แต่ปัญหาความสัมพันธ์ระดับ ระดับบุคคลที่มันมีปัญหาเนี่ย เพราะมันเป็นปัญหาที่อยู่ภายในจิตใจ
อืม
นะครับ เช่นว่าการที่เขาเล่าเรื่องมาตรงนี้นะครับ คือให้ข้อมูลที่ดีมากว่าความรู้สึกกับตัวเองในแง่คุณค่าความมั่นใจอะไรในชีวิตเนี่ยมันเยินมากเลย
ค่ะ ค่ะ อืมเป็นเพราะครอบครัวไม่ยอมรับ
เพราะว่า เพราะคุณพ่อไม่เห็นคุณค่าแต่เด็ก
อืม
นะครับ แล้วโตโตมาเนี่ยชีวิตแบบเคว้งและเป๋มาอีกนานนะฮะพื้นฐานครอบครัวเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมากนะครับอย่างไรนี้อยากได้ลูกชาย
อืม อ๋อ ค่ะ
นะ สมมุติประเทียบกันกับเรื่องที่เราคุยเมื่อกี้เรื่องการคุมกำเนิด แล้วถ้าสมมติมีลูกที่เกิด
ค่ะ
เกิดมาโดยพ่อแม่ไม่ได้ตั้งใจให้เกิด
ค่ะ
นะครับ อย่างอันนี้ตั้งใจให้เกิดแต่ผิดเพศ
เออ
แต่อันนั้นไม่ได้ตั้งใจให้เกิดแล้วเกิดมาแล้วเรามารู้ทีหลังว่าการเกิดของเราทำให้คุณแม่ต้องออกจากโรงเรียนทำให้อย่างนั้นอย่างนี้ ก็ ก็เยินเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ เรียกว่าชีวิตวันข้างหน้านี่ยากเลยล่ะ ที่จะตั้งตัวให้อยู่ แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
นะครับ บางทีปรับความคิดปรับอะไรเข้าใจใหม่เรียนรู้ชีวิตดีๆ มันก็ได้แต่ว่ามันไม่ง่าย
ค่ะ
นะครับ เพราะต้นทุนมันมาลำบาก
อืม อันนี้มัน
นะครับ
ยี่สิบสองปีมันฝังลึกแล้วนะคะคุณหมอ
ครับ ครับผม แล้วก็ในจุดนั้นน่ะ ก็คือผมก็ไม่แน่ใจว่าเพราะว่าทางบ้านที่มีปัญหาระดับนี้ไม่อบอุ่นเลยทำให้เขารู้สึกว่าต้องการใครสักคนที่จะเข้ามาหรือเปล่า
อืม
นะครับพอเจอใครสักคนก็เลยแบบไว้เนื้อเชื่อใจทุ่มให้เขาเต็มที่
ค่ะ
เพราะว่ามันมาเสริมในส่วนที่เราขาด
อ๋อ
นะครับทีนี้ไว้ใจเขามากแล้วเผอิญดันไปเจอคนไม่ดี
อ๋อ
นะครับก็ก็ยับเยินนะฮะ
ค่ะ
อ่าเพศชายทั้งสองคนในชีวิตเขาไม่ดีทั้งคู่
แล้วก็เป็นคนที่เขารักด้วย
อ่า ครับพอมาเจอคนที่สาม
ค่ะ
นะครับไม่รู้ว่าเลยมาลงที่คนที่สามหรือเปล่านะฮะที่แค้นกับพ่อแค้นกับแฟนมามาลงที่คนนี้
<chuckles> ค่ะ
นะครับพอมาลงที่คนนี้เยอะเกิดเขาไม่ไหวจริงๆ
ค่ะ
นะครับก็เลยเสียไปเลย
อืม
นะครับซึ่งจริงๆไอ้ตรงตรงจุดที่เขาทำนู่นทำนี่ในแง่แย่ๆเนี่ย
ค่ะ
หมอไม่แน่ใจว่าลึกๆเขาเหมือนอยากทดสอบหรือเปล่าว่าคนนี้รักฉันจริงไหม
อ๋อ
คนนี้จะทนอยู่กับฉันได้ไหม
อันนี้คุณหมอเดา
ครับ
ทายใจเขาว่าน่าจะเป็นแบบนี้
ครับ อืมหรือถ้าในระดับทั่วๆไปเนี่ยอันนี้ถ้าพูดในแง่เรื่องความความเจ็บป่วยนะครับการที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยบางทีมันไม่ได้มีแต่เศร้าอย่างเดียว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
บางทีมันมีอารมณ์ที่แบบแปรปรวนผันผวน นะครับ
มีสุขสุดๆ เศร้าสุดๆ อย่างนี้เหรอคะ
อาอาจจะไม่ได้ตรงไม่ได้เป็นอารมณ์สองขั้ว
เออ
แต่ว่าอาจจะเป็นในแง่ที่ว่าพอเราไม่มีความสุขเนี่ย
ค่ะ
บางครั้งมันไม่ได้เป็นซึมซึม
ค่ะ
บางครั้งการไม่มีความสุขมันอาจจะทำให้เราออกมาในเชิงก้าวร้าวออกมาในเชิง
อ๋อ
วีนเวียงอะไรลักษณะนั้น
ค่ะ
นะครับ มันก็คุมไม่อยู่เพราะฉะนั้นในจุดเริ่มต้นก่อนที่จะไปสร้างความสัมพันธ์ไม่ว่ากับรายเก่าหรือรายใหม่ก็เถอะนะครับคือทำยังไงให้สภาพจิตใจมันคงที่ก่อนให้เรารู้สึกโอเคกับตัวเองมากขึ้น
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ให้เราคุมสภาพจิตใจเราได้
ค่ะ
นะครับที่ว่าเศร้าที่ว่าหงุดหงิดแล้วไปลงกับคนนู้นคนนี้ทำร้ายร่างกายเนี่ย
ค่ะ
การควบคุมความรู้สึกอยากทำร้ายใครตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันต้องโอเคก่อน
อ๋อ
เพราะงั้นมีมีต่อให้โจทย์เก่ากลับมาเดี๋ยวก็เป็นเหมือนเดิมหรือคบใครใหม่โอกาสที่จะไปกระตุ้นปมเก่าๆแล้วออกมาในพฤติกรรมเดิมๆก็อาจจะมี
ค่ะ
นะครับก็ไม่แน่ใจว่าจิตแพทย์สามคนที่ผ่านมานี่เป็นยังไงอะไรบ้างนะฮะแต่เจอมาหลายคนนี่แสดงว่าอาจจะไม่ยังไม่มีสักคนที่ถูกใจหรือเปล่า
ค่ะ อืม
นะฮะเพราะว่า
อ๋อ ต้องเลือกให้ตรงกับจริตเหรอคะคุณหมอ
ครับครับเพราะเรื่องประเภทนี้เนี่ยมันมันต้องคุยใช่ไหมฮะแล้วก็ในการคุยเนี่ยบางทีมันต้องคุยลงลึก
ค่ะ
นะครับอย่างบางคนก็อยากคุยกับอีกเพศหนึ่งมากกว่าบางคนก็อยากคุยกับคนที่ดูผ่านโลกมาเยอะหรืออะไรเงี้ยนะฮะ
อ๋อ ค่ะ
นะครับบางคนไอ้เรื่องพวกนี้มันเหมือนกับคลิกกันไหม
อ๋อค่ะ
นะฮะแล้วก็ต่อเนื่องดูแลดูปัญหาเข้าใจทั่วถึงหรือเปล่า
ค่ะ
ในบางครั้งไปบางที่เนี่ยก็เป็นข้อจำกัดนะครับว่าบางทีคนไข้เยอะอาจจะไม่มีเวลาคุย
อ๋อเรื่องเวลา ค่ะ
นะครับก็อาจจะให้ยานอนไม่หลับให้ยานอนหลับซึ่งมันอาจจะยังไม่ได้เคลียร์ปมในใจลึกๆ
ค่ะ
นะครับผมก็ขอแนะนำว่าคงต้องกลับมาดูแลสภาพจิตเราก่อน
ค่ะ
เอาข้างในก่อน
อืม
นะครับก่อนจะไปดูเรื่องปัญหาความสัมพันธ์
ค่ะ
นะครับเพราะถ้าข้างในพร้อมความสัมพันธ์ที่จะมีต่อบุคคลอื่นๆก็จะดีขึ้น
อ๋อ เริ่มต้นที่ตัวเราเอง
ครับ ครับ
แต่มันเริ่มต้นยากนะคะคุณหมอ
คือเริ่มต้น
มันเหมือนยังวนๆอยู่กับปัญหาเดิม
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเป็นปัญหาเราเองกับปัญหาคนอื่นเนี่ยปัญหาเราเองเราแก้ง่ายกว่านะฮะ
ๆค่ะ อ๋อเหรอคะ
เพราะคนอื่นเขาไม่มาแก้กับเราด้วยนะฮะ
แต่บางทีเรามองตัวเองไม่ออกนะคะคุณหมอ
ก็อาจจะบางครั้งก็อาจจะใช้กระจกสะท้อน นะครับซึ่งไม่ไม่ได้ถึงขั้นว่าต้องเป็นจิตแพทย์
ค่ะ
นะครับบางคนมีเพื่อนดีๆสักคนที่ปรึกษาเข้าใจเห็นใจนะครับยังเห็นคุณค่าเราเป็นที่พึ่งให้เราได้ก็ทำให้เรากลับมาตั้งหลักได้เหมือนกัน
อ๋อ ค่ะ
นะฮะหรือในบางคนที่ครอบครัวอบอุ่นดี
ค่ะ
นะครับกลับไปรู้ว่ากลับไปถึงบ้านพ่อแม่เราจะยอมรับจะรักเราก็กลับไปชาร์จแบตที่บ้านได้
อืม
นะครับแต่ถ้าตรงนั้นไม่พร้อมก็
ค่ะ
อาจจะพบกับคนที่ทำงานทางด้านจิตวิทยานะครับให้คำปรึกษาหรืออาจจะเป็นจิตแพทย์เลยก็ได้
ค่ะ อะฮะ โอ้ค่ะ
นะแต่ถ้าในรายนี้เคยมีวินิจฉัยว่าเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว
ค่ะ
นะครับเคยมีพฤติกรรมถึงขั้นฆ่าตัวตายแล้วเนี่ยผมคิดว่าอาจจะต้องมีการปรับทางสารเคมีในสมองสักนิดนึง
ร่วมสองทางทางจิตใจและทางกายนะคะ
ครับก็จะเร็วขึ้น นะครับแต่ว่ายาไม่ได้แก้ปัญหาทั้งหมดแต่ก็คงช่วยให้มันง่ายขึ้นได้มาก
อืม ค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องมาแก้ปมในใจของตัวเองให้ได้ก่อน
นะครับ ครับ
แต่ไม่ได้บอกว่าแม่ความสัมพันธ์เป็นยังไง
อืมก็คงจะดีในระดับหนึ่งนะฮะไม่งั้นคงอยู่ไม่ไหวมาจนถึงขั้นนี้นะฮะ
แม่อาจจะเป็น <laughs> ค่ะ
ก็สามคนที่ว่าก็เลือกสักคนนะครับเอาที่ถูกใจแล้วก็เปิดใจคุยให้ข้อมูลคุณหมอเขา
ค่ะ
นะครับ